สวัสดีค่ะ FC หมอลำทุกคณะ และ FC แฟนคลับช่องฮักสตาร์พาม่วน ช่องที่มีแต่ข่าวสารสาระแวดวงคนดังทางฝั่งหมอลำอีสานบ้านเรา
ยังคงเป็นกระแสร้อนแรงในโลกโซเชียล เมื่อผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไลฟ์สดพูดคุยกับแฟนคลับและลูกบ้านออนไลน์ ซึ่งบรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคัก จู่ๆกลับมีคอมเมนต์โจมตีพุ่งเข้ามาแรงกลางไลฟ์ เหตุการณ์แรกคือชาวเน็ตรายหนึ่งเข้ามาด่าอย่างหยาบคายว่า บักภาค ทำเอาผู้ใหญ่บ้านถึงกับสะดุ้งไปชั่วครู่ แต่ก็ยังรักษามาดผู้นำตอบกลับด้วยเสียงนิ่งๆว่า พูดเพราะๆหน่อย อย่าเว้าบ่ม่วนหลาย พูดดีๆกันก็ได้ นอกจากนั้นยังมีอีกกระแสที่ลามขึ้นโซเชียลว่า ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ขายของตัวเอง แต่ชอบเหยียดแบรนด์อื่น จนเกิดการวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก ซึ่งเจ้าตัวไม่รอช้า พูดทุกประเด็นและเคลียร์ชัดกลางไลฟ์ทันทีว่า
สินค้าหมด เปิดขายวันเดียวหมดเกลี้ยงเลย สินค้าหมด ขออภัยด้วยนะครับ สินค้าหมด สินค้าหมด ขายดีแห้งอีดี กับค่อยกับผมขอเวลาประมาณพรุ่งนี้เมื่อรืนนี้ผมเอามาขายให้เด้อ หน้าเขามีคนสุขความสุขใสวิ่ง อัน ผมนะก็คิดว่ามันจะขายไม่ดี แต่บังเอิญมันมายังไงไม่รู้ ตอนที่ผมไปดมอยู่เกาหลี ผมไปดมอยู่เกาหลีผมก็ไปร้องเพลงอันนี้ มาส่งเจ้าไว้สำนีลา ปลายฟ้าให้เขาพายัง ดังแล้วดมค่อยดังปะเนี่ย ค่อยทั้งเบปากทั้งเห็ดไปทั้ง ยาดมค่อยขายดี วันเดียว ขายหมดเกลี้ยงเลย อีเดีย เขาข่อยก็เงืดอยู่ ข่อยก็เลยงงว่า คือจังข่อยเล่นละครยาดมข่อย แก้เคียวแก้นั่นแก้นี่ ผู้นั้นผู้นี้เป็นนั่นเป็นนี่ข่อยก็ว่าเอ้าการตลาดของข่อยคือข่อยขายยาดมเนาะ ใครจะว่าผมอย่างนั้นอย่างนี้แต่ของผมขายหมดภายในวันเดียว เจ้าสิแม่ ใครจะว่ายังไงก็ช่างแต่ว่าผมขายของอดหมดในวันเดียวแม่เอาข่อยว่าเอายาดมแก้เคียวมันก็เป็นเทคนิคการตลาดของดิฉันค่ะที่ฉันจะขายถูกไหมคะ เออฉันก็งงเหมือนกันว่าเอาแล้วฉันไปพูดถึงใครแล้วฉันไปพาดพิงถึงใครมีนี่หรือใครมันเคียวหรือคนเคียวมันเดือดร้อนฉันดี เมนว่าเอา ยาดมแก้เคียวดมแล้วหายเคียว แล้วคนเคียวต้องเดือดร้อนนะถ้าใครไม่เคียวก็ไม่ต้องเดือดร้อนถูกไหมก็ดมไปสิเป็นคนไม่เคียวก็ดมได้ คุณน้ำน้ำอะไรนี่บักภาคละสัน อะไรคุณน้ำน้ำเป็นอะไร คุณน้ำน้ำเป็นอะไรครับ พูดเพราะๆหน่อย เอามันมวนแน่เขาสวยอยู่ เขางามอยู่ กระเทยเดิมได้ไหมเดิมได้ เขาสวยเขางามอยู่ เขาจะไปบอกบ่มวนละ มันคือการตลาด ไม่รู้ข่อยก็งงว่ะเอ้ากูขายยาดมของกูบังเอิญกูขายดีละกัน การขายของ ที่มีคุณภาพขายดีไม่ต้องมาอย่าง ข่มแบรนด์อื่นข่มคนอื่น กูข่มผู้ใดเนาะกูคือว่ากูขายยาดมของกูอยู่ผู้เดียวกูก็ผลิตของกูอันขายโดยความสามารถของดิฉันแม่ค่ะบริของมานั่งดองกองจริงเพียงเงี้ยขายบอกด้วยค่ะ ของดิฉันขายออกก็สั่นขายจนเมีย มีปัญญาส่งมาหันละข่อยมีปัญญาขายบ่หันละ ใครว่าข่อยว่าคืนนี่คนซื้อซอยข่อยเนี่ยบื้อ เพราะข่อยต้มข่อยต้มคนเปลี่ยน <laughs> ข่อยต้ม FC เปลี่ยน เขาว่าเจ้าเหยียดแบรนด์อื่นแบรนด์ไหน เขาพูดถึงแบรนด์ไหนเขาพูดถึงใคร ข่อยงง ข่อยงงไว้ ขายดีกันยากขายบ่ดีครับจมหนาเขาอีกแล้ว สิ้นปีจะขอปิดที่1 ล้านกระปุก สิ้นปีจะขอปิดที่1 ล้านกระปุกยาดมผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ยาดมฟินแหงไม่ใช่เคียวแหงนะคะไม่ใช่คันแหงนะคะ ไม่ใช่ยาดมคันแหงนะคะ ไม่ใช่เคียวแหงนะคะเป็นยาดมฟินแหง หรืออันหนึ่งถ้าเกิดภาษาอังกฤษเป็นฟินแฮงเวลาเราดื่มมานะเราแบบแห้งอะไรเงี้ยเราก็ดมได้เวลาเราแห้งเราอะไรอย่างเงี้ยดมได้เลย โอ้ยอย่าไปอาบน้ำดิ ไว้คนฝากแฟนคลับ อยากซื้อฝากผลิตแน่ ไม่รู้อ่ะ ผมไม่ได้อะไรกับใครหรอก FC ก็บอกผมนั่นนี่นู่นผมโอ้ย เขามาสิหัวซ่า เขามาสิหัวซ่าปั่นบ่เป็นตา FC มีแต่มาข่อยนั่นอันนี้โอ้เดี๋ยวบ่ข่อยเห็นคน แล่นี้แล้วมุตโต อีหลีไม่ต้องมาอันนี้ดอกอันนี้เราไม่สนใจนะ โอ้ย ข่อยสนใจแต่โตเกียวไม่ถึงกับปวดหัวไปแห้งแล้วก็คือเว้ากันเป็นกันนี่แหละไปแต่เขาก็อยากเบ้าเบ้าแล้วก็ว่าเบ้านั่นจังซั่นแล้วนั่นน่ะ อีหลี ไม่อยากให้น้องบิ๊กไปพูดถึงคนนั้นคนนี้ข่อยบ่เคยพูดถึงไผดีข่อยก็พูดถึงข่อย อย่าฉีดหน้าอีกเด้อ หน้าเดิมๆหล่อกว่า ผมว่าหน้านี้ผมหล่อกว่า หน้านี่หน้าแบบ ลิงบักโกก ดังคือปึงแท้ <laughs> ทำดีแล้วค่ะขายไป ผมไม่ได้ซีเรียสเดย์ผมไม่ได้โกงใครไม่ได้แบบใส่ร้ายใครไม่ได้ผิดศีลธรรมกับใครแล้วก็ที่สำคัญผมขายตัวนี้แต่ว่าสินค้าผมหมด จบ จบสินค้ามันคือจบ สินค้าหมดคือจบ ถ้าสินค้าเหลือคือ อุกอ่างทางมโน
หลังจากคำชี้แจงในไลฟ์ถูกแชร์ออกไปเป็นวงกว้าง หลายคนออกมาชื่นชมท่าทีใจเย็น และการเคลียร์ดราม่าอย่างตรงไปตรงมาของผู้ใหญ่บ้าน ขณะที่ชาวเน็ตบางส่วนก็ยังจับตาและวิจารณ์กันต่อ งานนี้ดูท่าแล้ว ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คงต้องเจอดราม่าถี่ขึ้น แต่แฟนคลับส่วนใหญ่ก็ยังคงส่งกำลังใจให้ พร้อมกับย้ำว่า ผู้ใหญ่บ้านเป็นคนพูดตรงๆ ใจเย็นแบบนี้แหละ ถึงได้ครองใจ FC ทั้งประเทศ
ค่ะดูคลิปจบแล้วเป็นยังไงบ้างคะ ทุกคนสามารถพูดคุยแสดงความคิดเห็นเหมือนเช่นเคยผ่านช่องทางคอมเมนต์ได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้แอร์ต้องลาไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีจ้า